เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเหมือนอยู่โซลเหมือนอยู่กลางแบบว่าฮงแดก็คือเดินวนรอบสยามแล้วไม่เจอกันสักทีนะ
ต้องมาถ่ายรูปใหม่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
สวยขึ้นเยอะมาก
ไหนไหนขอดูรูปหน้าเก่าหน่อยรูปเก่าอยู่ไหน ไหนไหนอ่ะ
จริงมันมีจริงมันเนี่ย
ไปดูรูปหน้าเก่าแม่ก๊อตก่อน
ก็ ตีน่าเธอเอารูปฉันลงเดี๋ยวนี้นะ มีดารามากูขอไปดูหน่อย
สวัสดีครับ ARM SHARE I Love the Night Life วันนี้นะครับผมผมจะพามาบุกที่สยามครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งนะที่วัยรุ่นนะครับผมเด็กไทยนะมา enjoy กันนะครับจริงๆต้องบอกว่าสยามเนี่ยมันเปิดทั้งวันแหละตั้งแต่เช้าถึงดึกนะครับตอนนี้เรามาก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเดินเล่นนะเมาท์มอยมาดูว่าสยามมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับและมาดูกันว่าเรามาที่นี่เราจะเจอใครบ้างนะเพราะว่านอกจากวัยรุ่นสยามนะครับผมอาจจะเจอแบบว่าน้องๆในค่ายหรือว่าคนรู้จักไม่รู้ลองดูนะไปเรื่อยๆเกิดมาเหมือนไม่รู้เจอแล้วหนึ่งคนครับ
อุ้ย
สวัสดีคร
บังเอิญจังเลยัค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
น้องปุยเม
สวัสดีค่ะ เย
ฆ
้
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้มาร้องเพลงที่สยามค่ะใช่
หรอวันนี้มีงานเหรอ
มีอีเวนต์ มีอีเวนต์แบบกล้องฟิล์มอินดี้อินดี้หน่อย พี่พี่อาร์มจอยกันไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
ขอสักหนึ่งได้ไหมลองดูงั้นวันนี้บังเอิญมาเจอปุยเมฆนะครับแล้วก็น้องเนี่ยพอดีมีอีเวนต์ร้องเพลงที่ลีโดใช่ไหมเดี๋ยวขอจอยเพลงหนึ่งละกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่านะจริงๆแล้วอ่ะคือพี่อ่ะตั้งใจมาถ่าย
ว่า
vlog ที่สยาม
อ่า
เออแล้วก็กะว่าแบบเดินเรื่อยเปื่อยมาอัปเดตว่าที่เนี่ยอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วจริงๆใจจริงอ่ะเห็นว่ามันมีแบบ feel เทศกาลดนตรีที่จะมีเด็กนักเรียนอ่ะชอบมาเล่น่ร้องเพลงอะไรกันก็กะว่าจะไปจอยตรงนั้นแต่บังเอิญ
อ่าใช ใช่ บังเอิญ
เช้ามามีคนทวีตว่าวันนี้มาเจอกันที่สยามเราก็เลยแบบอุ๊ยโชคดีแล้วงั้นไปร้องเพลงกับปุยเมฆดีกว่าแต่วันนี้เดี๋ยวมีแม่ก๊อตจิมาอีกคนนึง
เฮ้ย อ่าโอเคคุณแม่คุณแม่คุณแม่มาเต้น
ไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่า คุณแม่มาจริงๆคุณแม่มารำลึกความหลัง
อ๋อ
สมัยเป็นเด็กจุฬา
สมัย อ๋อ
อุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่เคยร้องเพลงอะไรแบบนี้แบบที่แบบ
หนูก็ตื่นเต้นพี่เอา
เออนี่ไงตรงนี้ นี่แหละ nightlife ของสยามมันคืออย่างนี้แหละ
จะไปแจมเพลงอะไรนะ
เพลงก็พออยู่ list เพลงที่สี่ นะ
แล้วซ้อมมาพอหรือยัง
ไม่พอเขียนเนื้อแค่คำเริ่มต้น
เอาละเอาละมีคนจุดโพยเข้าห้องสอบค่ะ โอเค
เช้าตื่นมา มีคนเขาทักมาบอกว่าอยากจะมาแจมเพลงด้วย
พี่โจ record เลย record
ใครอะพี่เขามาแจมนะเออก็เป็นแบบพี่ชายที่ในบ้าน GMMTV คนหนึ่งนะคะที่น่ารักมากๆของหนูนะคะก็เพลงต่อไปนะคะก็เลยจะชวนเขามาแจมสักหน่อยนะคะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าเขาคือใครเพราะว่าเขายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
เจ้าลอง
พี่อาร์มนะคะพี่อาร์ม WC ของเรานะคะพี่อาร์ม วีรยุทธนะคะก็เดี๋ยวมาฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเก่าค่ะทุกคนเป็นเพลงที่ปุยเมฆชอบมากค่ะชื่อเพลงว่าก็พอนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่พอลองตามไปด้วยกันนะคะมา
ครับ
ก็ไม่มีอะไรดีไม่ได้พอ สักอย่างฉันนั้นคงยังคง แค่ฉันได้รักเธอ ก็พอ
เขาบอกว่าฉันไม่ผิดหวัง
พี่อาร์มค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่อาร์มเลยค่ะ
ไม่มีอะไรให้หวังเลยสักอัน ความสุขของฉันมีเท่านี้ เลี้ยวมองไกลๆก็พอไม่ขอใกล้กัน ฉันขอแค่ฝันเท่านั้นเองไม่มากมายขอฝันที่ไม่ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า ไม่ต้องมารักไม่ต้องมีเรื่องราว มีให้ได้ ได้รักเธอ ก็ไม่มีอะไรดีไม่ได้พอสักอย่างฉันนั้นคงยัง ไกลชีวิตเธอแต่ถ้าเป็นความจริงใจฉันจริงใจ เสมอไม่ต้องการใจของเธอ แค่ฉันได้รักเธอ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอาร์มนะครับ ก็ไม่มีอะไรดีไม่ได้พอสักอย่างฉันนั้น ชีวิตเธอไม่ต้องการใจของเธอ ปล่อยให้ฉันได้รักเธอ ก็ พอ ขอบคุณครับ
เย้ขอเสียงปรบมือให้พี่อาร์มด้วยค่ะ
อุ้ยตื่นเต้น
ใช่ไหมพี่มันตื่นเต้นเอ้ย
จดเนื้อด้วย
โอ้ พี่อาร์มจดเนื้อค่ะทุกคน
จดเนื้อด้วย ก็ขอบคุณปุยเมฆก่อนเลยนะครับแล้วก็พี่ๆข้างหลังด้วยนะครับที่ให้โอกาสได้มาแจมนะครับฝากด้วยนะครับผมไหนๆมาแล้วขอขายรายการนะครับผมรายการ
ได้ค่ะ
ARM SHARE นะครับ YouTube Channel GMMTV นะครับก็ฝากด้วยนะครับก็อาจจะเห็นน้องปุยเมฆไปแจมด้วยในคลิปนี้
ได้อย่าลืมชวนหนูไปออกรายการด้วยนะอยากไปด้วย
นะครับ ได้เลยได้เลยโอเคไม่รบกวนน้องแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขกับน้องปุยเมฆต่อนะครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณพี่อาร์มมากเลยนะคะมาแจมมาวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เย้บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ทุกคนส่งเสียงให้พี่อาร์มรอบหนึ่งได้ไหมคะ
อุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเหงื่อแตกเลยนะเอาดีๆ เอาดีๆแต่ว่าก็สนุกดีมันจะได้เป็นบรรยากาศใหม่ๆที่เราแบบเอ้ยได้ร้องเพลงแบบว่าหลายๆสถานที่อะไรอย่างงี้อ่ะโอเคตอนนี้ก็จอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเชียร์ปุยเมฆอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปหาแม่ก๊อตจิกัน อ่าเมื่อกี้บอกไปนะว่าผมเนี่ยรออีกคนนึงนะครับก็คือเดินวนรอบสยามแล้วไม่เจอกันสักทีนะงงว่านัดถูกคนหรือผิดคนนะครับเพราะว่าจะพามาแบบว่าดูความเปลี่ยนแปลงของสยามแต่ว่าเจ้าตัวยังงงอยู่เลยว่าสยามอยู่ตรงไหนบอกลานนู้นลานนี้เดินงงไปหมดนะฮะยังหากันไม่เจออ่ะจะมาไหมอยู่ไหนรอไปครับ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะเหมือนอยู่โซ เหมือนอยู่กลางแบบว่าฮงแดเมื่อก่อนก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าถนนจริงจังรถผ่านตอนนี้ก็คือปิดทำเป็นแบบว่า showcase อย่างเดียวเอออันนี้คือ cover ของจริง อันนี้คือลาน dance จริงๆ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วหันกล้องไป เด็กยาม
เดี๋ยวมันออกเร็วเกิน
เด็กยามมันหลงกี่รอบแล้ว
ไม่ได้หลงเลยคือคาเฟ่ที่นัดอ่ะมันมีสามที่
อ่า
พวกเอ็นเรียกว่าอะไร
Escape
สยามสเคป
สเคปอ๋อสยามสเคป
ไม่มี มันมีแค่เซ็นเตอร์พอยท์ที่รู้จักสมัยก่อน
อ๋อ
และอันที่สองจะถามว่าไปตรงนี้ใช่ไหมอยู่บอกว่าอยู่ตรงข้ามสยามใช่ไหมบอกว่าใช่
อ่า อ่า
กูเดินไปตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
อ่า
บอกว่าไม่ใช่อยู่ใกล้ๆลีโดอ๋อกูเดินไปตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง
แล้วเจอไหม
ไม่เจอ
มาเจอตรงนี้ที่แรก
สุดท้ายไม่ใช่มีอีกที่หนึ่งต้องไปตรงไหนนี้อะไรนะตรงกลางเรียกว่าอะไร
กลาง
เวสเกตอะไรนะหนึ่ง
เกตเวย์
เกตเวย์อยู่เอกมัย
แล้วก็ต้องบอกว่ามาเจอโบนันซ่าได้ไหม
งงมากเกตเวย์เออถ้าบอกว่าถ้า
โบนัสโบนัสซ่าอยู่เขาใหญ่
ใช่ ไม่เออใช่
ได้ไหมนะ
ถ้าบอกว่าอยู่โบนันซ่ารู้จักอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ใช่
สยามสเคป
มันคืออะไรอ่ะ
มันตึกเขาสร้างใหม่
ตึกใหม่
มีสวยอยู่ข้างบน
ไม่เห็นมีส่วนอยู่ข้างบนด้วยเหรอตกใจร้านโบนันซ่าอยู่ไหนจะไปซื้อชุดนักเรียน
มันไม่มีแล้วแม่
รู้จักร้านมุมทองปะ
รู้จักชุดนักศึกษา
อุ้ย ถูก เก่ามากแก่ปะเนี่ย
รู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร
คนไง
ก็ถูก
เขาทำอะไรกันน่ะ
จริงๆนี้เป็นแบบว่าเขาจะแบบว่า battle cover กัน
อ๋อตรงนี้เป็นโซนเต้น
ใช่แบบเหมือนเกาหลีอะแม่ที่แบบเปิดเพลงมาปุ๊บใครเต้นเพลงนั้นได้ก็คือวิ่งขึ้นมา
เออเมื่อถ้าเกิดว่าเขาเปิดเพลงเก่ามากแล้วพอเราวิ่งออกไปเขารู้เพราะเราแก่ปะแล้วตรงนั้นน่ะเปิด Music Lover อ่ะกูจะพุ่งตรงนั้นแล้วนะ
ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ผ่านมาเหมือนกัน
ไม่เปิดไปด้วยค่ะเล่นสดค่ะใช้คำว่าเปิดแต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถป้า
เล่นสดเล่นสด
หรือเป็นตึกเออเป็นเวิร์งไม่ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นเวิร์งอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้น่ะไม่ได้มาสยามนานมากมาล่าสุดคือมาเรียนเดอะเบนอะเดอะเบนเขาอยู่ตรงนี้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ทันสมัยน้ำพุไหมแม่
ฉันทันสมัยน้ำพุไม่สมัยก่อนน่ะเวลาจะมาสยามใช่ปะต้องนัดเวลาเลยเช่นเจอที่น้ำพุตอนเก้าโมงนัดกันแล้วไปเรียนพิเศษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อน
น้ำพุคืออะไร
มันไม่มีโทรศัพท์มือถือแกเข้าใจไหม
อยู่ตั้งแต่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเลยเหรออ่ะแล้วติดต่อกันยังไงตอนนั้นอะ
ก็ไม่ได้โทรก็แบบว่าต้องโทรไอ้นี่
โทรศัพท์บ้านนัดกันไว้
มาโทรศัพท์บ้านนัดกันไว้ก่อนเสร็จแล้วก็โทรศัพท์สาธารณะต้องนัดกันเลยเช่นสมมติว่าเราจะมาเจอกันวันนี้ก็เจอที่ลานน้ำพุห้าโมงเย็นจบไม่ต้องมีการไลน์ถามว่าถึงไหนแล้วนี่นั่นโน่นก็มาสายแต่ต้องไม่เกินชั่วโมงไงไม่งั้นคือคนเข้าใจปะ
แต่ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะ
แล้วมันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองกล้าเข้าไปร้องกับเขาปะ กล้าเข้าไปร้องกับเขาปะ
วงมันใหญ่ไป
ไม่ไหวกล้าเข้าไปร้องกับเขาเปล่า
ไม่กล้า เมื่อกี้ร้องไปแล้วแม่มาไม่ทัน
ไม่เข้าไปร้อง ไม่เอาอยากดูอีก
สมัยก่อนมีการร้องเพลงแบบนี้มาที่สยามอ่ะ
ก็มีวันจับเหย้าอ่ะที่โรงเรียน รู้จักปะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววันจับเหย้าอีกแล้ว
วันจับเหย้าก็คือว่าจะจบแล้วว่าเรียนจะจบแล้วเขาจะป้าเขาจะมีแบบว่าจะลาโรงเรียนแล้วอ่ะเขาจะมีวงดนตรีมาร้องอะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไปร้องแล้ว
เอาอีกแล้ว เฮ้อเฮ้
แต่สยามก็
อ
ได้ค่ะ
แถวนี้มันเคยมีร้านนมปะ
ไอ้นี่มิวพัท
ใช่ไหม
เคยมาตามถ่ายรูปศิลปินที่สยามปะไม่เคยหรอ
ไม่เคย
หรอ
เรียนหนังสืออย่างเดียวสมัยก่อน
ไม่แล้วเราไม่เคยแบบอุ้ยมาสยามเพื่อมาถ่ายรูปกับดาราอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอ
มาสยามสมัยก่อนคือมาเรียนพิเศษอย่างเดียวเรียนเดอะเบนข้างหน้าแล้วก็เรียนเจียเจียนี่คือเลขเรียนข้างหลัง แล้วก็อาจารย์อุก็เรียนข้างหลัง
ทำไมเรียนเยอะจังเลยอ่ะ
เรียนหนังสืออย่างเดียวค่ะสมัยก่อนสยามไม่ค่อยมาเที่ยว
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรวะ
ตรงนี้เป็นน้ำพุแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ลืมไปแล้วอ่ะ
มีร้านเด็ดไหมสมัยก่อนมีร้านเด็ดต้องมา
นี่ไงครัวอินเตอร์นี่ไง
ครัวอินเตอร์ต้องมากินใช
เมนูอะไรครัวอินเตอร์ต้องกิน
่ ไอ้
ผัดไก่
กุ้งผัดพริกแล้วก็ต้องมีนี้ด้วย
อะไร
บ้านหญิงเวิร์กนี้ก็ไม่เหมือนเดิม
ตรงนี้ออกแล้ว
เพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่มีตึกสยามกิจ สยามกิจก็มาทีหลัง
อืม
อันนี้ก็มาทีหลังแต่ว่าไอ้ซอยตรงนี้เหมือนเดิมโรงแรมโนโวเทลตรงรูนั้นน่ะเหมือนเดิม
อยากซื้อต่างหูอ่ะ
เอออย่าไปซื้อต้องหัวกัน
ไปไหม
ร้านนั้นนะ
ร้านอ่ะปกติซื้อต่างหูร้านอะไรที่สยาม
ไอ้ร้านหัวมุมอ่ะไอ้ชื่ออะไรนะ
ป้าโอ
เออเออ
ใช่ไหม
ฉันพูดว่าพาโอเธอพูดว่าป้าโออะไรอ่ะ
ก็มันเขียนว่า P A O อ่ะ
พาโอซิลเวอร์
ป้าโอซิเวอร์
ฉันเจาะหูที่นี่ด้วยสมัยก่อนตอนนู้นเรียนปอโทเครียดมากนึกอะไรไม่ออกเดินมาเจาะหูแม่งเลยแล้วกลับบ้าน
อ่ะเอางี้คนดูที่ดูอยู่คุณเรียกว่าร้านป้าโอหรือร้านพาโอ
ร้านพาโอ
อ๋อเหรอ
พาโอเขามีเพลงด้วย
อะไร
พาโอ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 
ใช่
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปร้านต่างหูนะครับผมที่ค่อนข้างจะเป็นร้านที่ดังในสยามเพราะว่าวัยรุ่นหลายๆคนก็จะมาเจาะหูหรือมาซื้อจิวที่นี่นะครับผมเดี๋ยวจะพาไป จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เออเออร้านพาอ๋อไม่ใช่พาโอด้วยพาโซ เธอต้องเดี๋ยวต้องไปถาม <laughs> ว่าเดี๋ยวต้องไปถามเขาว่าร้านเขาอะชื่ออะไรกันแน่
แม่เมื่อก่อนเขาอยู่ตรงนี้
เออทำไมเราเรียกว่าพาโอวะ
เขาเปลี่ยนโซ่หรือเปล่าเมื่อก่อนเขาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วตรงนั้นมันจะมีร้านขายแบบผลไม้ดอง
เขาอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อขนมเขียวแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ใช่ตรงนี้
ใช่เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็ร้านร้านอันนี้แล้วก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่นี้แล้วมันมีหัวมุมตรงนั้นอีกอันนึง
ใช่ตรงนี้เขาเพิ่งเปิดอันนี้
เราก็ต้องไปนั่งให้เขา
แล้วทำไมก่อนขนมเขียวคืออยู่ตรงนี้แล้วเขาย้ายไปอยู่ตรงนู้น
พระโอจริงๆด้วย
เขาชื่ออะไรพาโอเขาชื่อพาโซ่อ๋อจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมก็บอกแล้วนี่
อันนี้มันเติมมาใหม่มันอันใหม่
มาเติมเอสมา มึงแต่เป็นร้านเดียวกันนะ
ร้านเดียวกันแหละ
อันนี้เขาเปิดทีหลัง
แต่ว่าเปิดหลังแต่ว่าใหญ่สุด
อืม
เอาอันนี้
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะตินาอยู่ไหมอ่ะ
ตีนานั่นไง
เอ้าจอหูอยู่หรอ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรายการหน่อยได้ไหมเออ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 
ได้เลยได้เลยต้องมาถ่ายรูปใหม่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
สวยขึ้นเยอะมาก
ไหนไหนขอดูรูปหน้าเก่าหน่อยรูปเก่าอยู่ไหน
หน้าร้านนะหนู
ไหนไหนอะ
จริงมีจริงวะเนี่ย
ไปดูรูปหน้าเก่าแม่ก๊อตก่อน
ก็ เมืองอันนั้นแหละที่กูเรียนปริญญาโทแล้วกูเครียดแล้วกูมาเจาะหูอ่ะ ตีน่าเธอเอารูปฉันลงเดี๋ยวนี้นะ สี่ห้าปีที่แล้วอ่ะโอ้ย
จะเอาเพชร
จะเอาเงิน
อ่าอันต่ำมันถูกไปดู
อุ๊
สูงหน่อย
หนูอาจจะมีเงินแค่ล่างๆก็ได้แม่
บอกว่าเส้นต่ำนี้มันถูกไปให้ดูข้างบน
โอเค
มองบนเนาะ
แม่ว่าเมนนี้กำลังดีป่ะถ้าอยู่บนหัวมา
มันพอดีอยู่นะไม่ใหญ่เกินไป ไม่ใหญ่เกินไป
ได้ยังอ่ะ
สยามเนอะไม่รู้ทำไมอ่ะ
วัยรุ่นก็ต้องเจาะหูสยามปะ
ไม่แต่ว่าครั้งแรกที่เจาะสมัยก่อนฉันเจาะด้วยปืนนะ
หรอ
เป็นปืนไรเฟิลด้วยนะปังอย่างเงี้ยรูใหญ่เท่านี้ รูใหญ่เท่านี้เลย แล้วก็พอไม่ได้ใส่นานๆมันก็เลยแคบลงแคบลงเรื่อยๆอย่างงี้อืม
คุยได้แล้วหรอ
ทั้งแผงอะซื้อไปเลยอ่ะ
จริงเหรอผู้หญิงเขาเลือกซื้อแบบนี้ อามจะแบบนี้
วิ่งเลยเหมือนสลับ
ไม่แต่ว่าผู้ชายเขาไม่ได้ใส่เยอะไงเพราะผู้หญิงมันเป็นรูข้างบนเสร็จปุ๊บข้างล่างมันต้องมีอันใหญ่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันมันจะแย่งกันกัน
แปลกๆ จะเอาไซส์สาม
อันนี้แม่เจาะกี่รูเนี่ย
ฝั่งนี้สามรูฝั่งนี้สองร
พีู่อาร์มา
จริงๆฝั่งละสามแต่ว่าใช้แค่สอง
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าลายเขาเรียกว่าจริงๆอะไร
ใช่เดี๋ยวจะต้องถาม
ทางฝั่งเราเรียกว่าอะไรนะคะ
พาโซ
ไอ้
เอ้ยพาโอ
พาโอของคุณอาร์มา
อืม
ป้าโอไม่แต่ตรงนี้ก็มีป้ายพาโซ
หรอ
ใช่ด้วยกันด้วยกันค่ะ
ตีน่ามานี่สวัสดีจ้า
สรุปสวัสดีครับพี่ตีนา
ตอนแรกมีร้านตรงหัวมุมนั้นใช่ปะเสร็จ
ใช่
มีร้านแรกอยู่ตรงไหนร้านแรกสุด
ร้าน
ข้ามผลไม้ดองปะ
ใช่
เออร้านแรกเห็นไหม
อ๋อหรออ๋อแล้วปิดไปหรอ
ใช่ แล้วก็ปิดไปเขาให้ย้ายที่
อืม อืม อ๋
ครับ
เขาแบบเพราะเราเช่าเลยอย่างเงี้ย
อ อืมอืมอืม
ก็เลยมาเปิดร้านนี้
อ่า
อืม
แล้วลูกกลัวลูกค้าหาไม่เจอก็เลยไปเปิดร้านนู้น
อืม อ๋อเปิดอันนี้ก่อนเหรอ
ฝั่งตรงข้าม
ใช่
เอ้านึกว่าเปิดอันนั้นก่อน
ไม่ใช่อันแรกสุดอะมันจะอยู่ตรงข้ามค่ะ
อืม
อ๋อสมัยก่อนอืม
มันจะอยู่ตรงผลไม้ฝั่งเดียวกับผลไม้
อืม
เราก็กลัวลูกค้ามาหาตรงร้านผลไม้แล้วไม่เจอไงก็เลยมองฝั่งตรงข้ามก็จะเห็น
ก็เลยไป
ใช่ใช่
แล้ว
อืม
ก็เลยกลับไปเปิดตรงนั้นอีกร้านหนึ่ง
เออ อ่า
อ๋อแต่ว่าชื่อร้านอะไม่เหมือนกันตรงเนี้ยชื่อร้านอะไร
อันนี้ชื่อพาแอนโอค่ะ
พาแอนโอ
พายแอน
เป็น
แล้ว
โอ
ชื่อแม่กับพ่อ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วร้านนั้น
รับพาโซ่อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ร้านนั้นน่ะแต่ก่อนคนไม่ยอมเรียกมันเชยอ่ะพาแอนโอก็เลยไปตั้งว่าพาโซ
อ๋อ
หรอ
อ๋อเป็นอย่างนี้แต่แต่ว่าจริงๆแล้วคือร้านเดียวกัน
นี่คือร้านเดียวกัน
เออ
ไม่แล้วก็คือเดินมาแล้วก็บอกว่าเออจะไปซื้อร้านต้มหูไปซื้อต้มหูก็ถามว่าซื้อร้านอะไรนี่บอกว่าร้านต้มหูมุมอะพาโอนี่
ใช่
ไม่ไม่
บอกนี่ก็เลยบอกว่าไม่
ป้าโอป้าโอร้านป้าโอ
เรียกว่าป้าโอแล้วพอเดินไปตรงหัวมุมเจอพาโซเอ๊ะร้านอะไรกันแน่วะไม่รู้จักชื่อร้านเนี่ยเข้าใจไหม
ร้านนั้นก๊อปปี้
แต่เป็นร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน
จากร้านเดียวกัน
ปวดหัวละ
คนชอบคนชอบคิดว่าหลอกแบบเป็นร้านแบบคู่แข่งอะไรอย่าง
ปวด อืม
อ่
เงี้ยแต่จ
อืม
า
ริงๆร้านเดียวกัน
แต่เป็นจริงเป็นร้านเดียวกันแต่มีที่สยามเท่านั้นถูกปะ
ใช่ มีที่สยามเท่านั้น
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีออนไลน์แล้วซื้อออนไลน์ก็ได
ใช่มีขายออนไลน์ใช่พี่ก๊อตจิก็ซื้อออนไลน์บ่อย
้ อ๋อ
อ่าโอเค
ใช่เพราะว่าต้มหูของเราเล็กไงแป๊บเดียวหายเลยต้องซื้อใหม่เลยอืมเออเออ
นั้นวันนี้สิ่งที่คุณเลือกคุณกอตจี้
อ่ะคนละแผงอันนี้เขาแผงหนึ่งอันนี้เขาแผงหนึ่ง
เอาไปใส่แล้วมีหนู
โอ้เมาเหรอคะเมา
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอา
คะ
เธอเม็ดที่สามที่มันต่อจากพี่หนึ่งสองแล้วมันสามมันเป็นขนาดไหนอะ
นี่นี่นี่
ต้องใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
นี่อันนี้ปะ
แต่อยากได้เพชรด้วยอ่ะ
มีให้เลือกหลากหลาย
เออมันเยอะมาก
มีเพชรแล้วไม่ใช่หรอ
พี่ก็จิมีเพชรแล้วไม่ใช่หรอเจ้าของร้านอะไรที่จะไม่ให้ลูกค้าซื้อของอะคิดดู งงเขานะ
ให้ซื้อซ้ำ
ไม่อยากให้ซื้อซ้ำอยากได้อันนี้อยู่นะแต่มีแล้วเนาะโอเคอะเชื่อก็ได้อืม
มีแล้วค่ะมีแล้วไม่ต้องซื้อ
เจ้าของร้านอะไรไม่ขายไม่ชอบขายของ
แยกถุงใช่ไหม
จ้า แยกถุงแล้วก็แยกน้ำด้วย พี่คนนั้นจะไปไหนอะพี่คะ หุงเหรอ
อะไรอ่ะ
หึงเหรอ
เออไปไหนก็ไปเถอะ
แฟนพี่ก๊อตจิ แฟนพี่ก๊อตจิ
อะไรครับใช่ครับ
พี่ถามว่าแฟนพี่กอจีเหรอหล่อมากอืม
เตง อย่าไปโกหกเขาสี่เหรอ
อันนี้ไซสี่อันนี้แจนเฮอันนี้มุกหวออันนี้
ไอ
เฮ้
โอเค
ขอถ่ายรูปใหม่หน่อยได้ไหมจะเอาอันเก่าลงไป
ไปไหนอ่ะ
อ่ะ ไม่รู้เสร็จแล้วแต่ตอนนี้คือเราหนึ่งเราได้ต่างหูใหม่กันแล้ว
อ่า
ต่อไป
อยากได้รายการใหม่ด้วย
กลับบ้านฟ้ามืดแล้ว
ลืมบอกอีกร้านนึงสิอีกร้านนึงเคยมากินที่มันชอบมากินอ่ะคือร้านโกโก้ร้านโกโก้ก็คือว่ามันจริงๆอ่ะมันเป็นอาหารมังสวิรัติ
เหรอ
แต่ว่ามันขายอาหารธรรมดาอร่อยมาก
แล้วแมงโก้แทงโก้เคยกินไหม
แมงโก้แทงโก้ต้องกินค่ะ
นี่อยู่นี่
กินที่มันเป็นว่าน้ำเต้าหู้มีแมง
น้ำมะม่วงไม่ใช่เหรอ
มันคือเต้าหู้มันคือน้ำนมถั่วเหลืองแล้วก็ใส่มะม่วงแล้วก็ใส่ใส่สาคูใส่อะไรอย่างงี้เออสาคูถ้าเรียกให้มันถูกต้องก็เรียกว่าสาอาจารย์
อ่า โอเค สาครู
เฮ้ย อืมสาคู
สาจารย์
ใช่อุ้ยร้านใหม่ๆเปิดเยอะแยะเลยเนาะอุ้ยชานมไข่มุกสมัยก่อนต้องไปเป็นร้านมิสเตอร์เชคชานมไข่มุกตรงนี้ค่ะ
ทำไม ก็อยู่ตรงนั้นไง
แล้วมีต้องเป็นก้านยาวๆแบบนี้ที่เป็นแบบเออแก้วยาวๆอย่างนั้น
เคยตัดผมสยามไหม
เคย
ร้านอะไร
ชิคขับ
ที่มันจะเรียงเรียงกันอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นชิคขับแล้วก็เคยตัดตรงนี้ด้วยเรืองฤทธิ์สมัยก่อนมีร้านเรืองฤทธิ์ตรงนี้หนึ่งร้านเธอยังไม่ได้ร้องเพลงเลยเธอต้องไปร้องเพลงกับเขาก่อนกูว่ามีดารามากูขอไปดูหน่อย
เยอะๆเยอะ เธอ หล่อไปดูซิว่ามีดาราจริงหรือเปล่า อีกหนึ่งเหตุผลนะครับมาสยามก็คือมาดูดาราว่าแบบว่ามันจะมีอีเวนต์เยอะมีอีเวนต์บ่อยแล้วก็มาดูดารากัน
สยามกลางคืนสมัยเนี้ยกับสมัยรักแห่งสยามเมื่อก่อนนะเหมือนกันไหม
เมื่อก่อนไม่ค่อยได้เดินสยามกลางคืนหรอ
เมื่อก่อน ถนนมันจะเป็นแบบเล็กๆมันจะเป็นแบบตอกเป็นซอยซอยเยอะอะไรเงี้ยตึกข้างหลังมันจะไม่ใหญ่แบบนี้
แล้วสมัยก่อนมันไม่มี feel นี้นะไม่มี feel แบบเล่นดนตรีไม่มีอะไรเพราะมันเป็นสยามประมาณสองทุ่มก็มืดแล้วอ่ะก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันมีเด็กๆมาเล่นดนตรีอ่ะมันสร้างความคึกคักให้กับสยามมากขึ้น
ใช่ แต่ก็ดีนะมันเหมือนแบบว่าเป็นจุดที่แบบเอาเด็กๆมาแสดงความสามารถนะแบบหลายๆคนอาจจะได้แจ้งเกิดจากการที่มาเล่นดนตรีตรงนี้ก็ได้
เออเออ แจ้งเกิดก็ไปอำเภอสิคะจะมาสยามทำไม
คนโบราณเขาเล่นกันอย่างนี้แหละค่ะสยามก็คือเด็กๆมันจะมาเพราะเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีแมวมองเยอะเพราะเมื่อก่อนอ่ะพวกไอจีพวกอะไรมันยังไม่ค่อยมายังไม่ค่อยมีใครที่อยากเป็นดาราก็จะมาเดินแบบเก๋ๆที่สยาม
อ๋อ เออ ไม่มี มาเดินที่สยามแล้วก็เดินที่มาบุญครองด้วย จริง
ถ้าเจอถ้าเจอแมวมองเราจะทำยังไงสมมติเราเป็นเด็ก
เออ
เจอแมวมองให้ปลาทูค่ะให้เลยเขาหิว
ไม่ใช่
ฮะ
เออ
เป็นเด็กนักเรียนแล้วเจอแมวมองเราทำยังไง แมวมองไปแล้ว
ยังไง อ่าวันนี้นะครับผมอาร์มแล้วก็แม่กอจินะครับก็ได้มาดูบรรยากาศใหม่ๆที่สยามนะครับผมที่ความเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็เหมือนแบบเราก็อยู่มานานแล้วแหละ
อืม เฮ้ย
เราก็เห็นแบบว่าพัฒนาการการเติบโตความเปลี่ยนแปลงนะของสยามที่นี่
อยู่มานานไม่เท่าไหร่ยังอยู่ได้อีกนาน
ยังอยู่ได้อีกนานก็จริง
ไม่ใช่เรานะสยามนี่แหละยังอยู่ได้อีกนาน
ก็ดีใจนะที่แบบว่าสภาพแบบว่าเขาเรียกว่าตึกราบ้านช่องมันดูแบบมันดูดีขึ้น
อ่า อ่า
ดูพัฒนาขึ้นแล้วก็มีคนมาเที่ยวแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่แบบว่าได้กลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น
ถูก ถูกแล้วอืม
นะใครที่แบบไม่ได้มาสยามแบบนานแล้วลองกลับมาดูใหม่จะเห็นบรรยากาศใหม่ๆเหมือนพวกเรา
ก็คือไม่ใช่ใครเลยก็คือพวกเรานั่นแหละที่ไม่ได้มานานแล้วเออมันถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทุกคนได้ออกมาใช้ชีวิตกันแล้วพวกเราจ๋า
พวกเรานั่นแหละ ใช่ อ่า ใช่ครับผมใครที่อยากมา enjoy นะครับ The Night Life นะครับผมที่สยามก็มาได้เพราะตอนนี้มันก็แบบครื้นเครงแล้ว
จ้า อืม
เมื่อก่อนมันก็แบบอาจเงียบๆตอนนี้ก็จะมีแบบว่าวงดนตรีหลายจุดเลยที่น้องๆนักเรียนเนี่ยมาแสดงความสามารถกันอ่ะโอเควันนี้นะครับผมอาร์มกับแม่ก๊อตจิแล้วก็เอ้ยลืมขอบคุณแขกรับเชิญคนแรก
โอ้ ใคร
น้องปุยเมฆไงที่แม่มาไม่ทันอ่ะ
มาไม่ทัน
เออที่แบบว่าให้ผมได้ไปแบบจอยร้องเพลงด้วยนะขอบคุณน้องปุยเมฆด้วยขอบคุณแม่ก๊อตจิด้วย
อืม จ้า ขอบคุณค่ะ
นะฮะเพราะว่าคนนี้ต้องบอกว่าเขาจะรู้เยอะกว่าผมเพราะเขาอยู่มานานกว่าผมไง
หาวฉันรู้มาก
คุณเป็นคนเก่ง
แล้วก็เป็นคนแก่ค่ะ
เอออ่ะวันนี้นะครับอาร์มแม่ก๊อตจิไปแล้วนะครับเจอกันทุกวันพุธวันพุธนะครับผม
อืม
ARM SHARE ทาง YouTube Channel GMMTV วันนี้นะครับ I love the night life สยามสแควร์ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีคร
บายบัาย
บ ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเพิ่งกินอ่ะเอายังฮะฮะฮะ
ไม่ต้องถ่าย
ไม่ต้องถ่ายถ่ายจะถ่าย
จะกิน
ก็ปกติมาสยามคนเรามาสยามนอกจากมา Shopping มาเดินเที่ยวนะเจอเพื่อนคือมันคือแหล่งที่แบบรวมตัวกันมากินข้าวเพราะฉะนั้นเรามาสยามทั้งทีเราก็ต้องมากินข้าว
จริงๆถูก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งที่แปลว่ายินดีที่รู้จักยินดีที่เจอกัน
ก็คือ คำสมิดา
ของเนี่ยเขาคือปูดองนะหมูสามชั้นลงควันเอยอะไรเอ่ย
โอ้ย โอ้ยอยากกินปูดองอืม
เออ ก็น่าหลายคนก็จะมีแบบว่าร้านโปรดร้านประจำแต่ละแต่แบบแต่ละคนแต่ละกรุ๊ปอะไรอย่างงี้ของเรามันเป็นสายแบบว่าหนุ่มสาวเกาหลี
ใช่ ถูก แล้วเดี๋ยวมันมีร้านเปิดใหม่หลายร้านเยอะมากสามารถเลื่อกกินเลือกใช้ได้เลยคุณค่ะเลือกช็อปได้เลย
ใช ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็ขอกินแบบว่าเกาหลีเกาหลีนิดนึงให้มันเหมาะกับ character เราสองคน
จ้า อุ้ยบ้าไม่ขนาดนั้นหรอก
นี่นะหมูสามชั้นหมูสามชิ้น
กินกินฉันจะกินฉันกินอ๋อแล้วก็เอาอันนี้มานาบ
โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการกินของเราสองคนนะว่าจะเป็นยังไงนะ
แล้วนี่กินเลยไม่สนใจแล้วจ้า
กินเลยปะ
บันเทิงบันเทิงอ่ะก็ถือเป็นอ่า
ใช้คำว่าบันเทิงมาจากใคร
ทำไมอ่ะ
เธอปกติไม่ค่อยใช้คำว่าบันเทิง
บันเทิงดี ไม่รู้อ่า
บันเทิงต้องเป็นแบบนิกกี้เลโอพูดคำว่าบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าอ่า โอเคสนุกดีสนุกดี
อ่าใช่ถูก จอยอันนี้